ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกได้ไขตู้นั้นออกมา แต่ข้างในของตู้ก็ไม่ได้มีเอกสารหรืออะไรที่มันน่าสำคัญเลย มีแต่สมุดสิบเล่มที่พวกเขากำลังจะดูว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่า แต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้หาวิธีที่กำลังจะออกไปหามิซึฮะ จากที่มิซึฮะพูดไว้ว่าให้ไปหาเขา แล้วพระเอกก็บอกว่า เราน่าจะไปหาที่ปลอดภัยกว่านี้ เพราะว่าเมื่อกี้ยามอาจจะมาหาเราก็ได้ และทางชิกิก็บอกว่าห้องชมรมเลยล่ะ ห้องชมรมฉันเองจะไปไหมล่ะ มันเป็นห้องชมรมวอลเลย์บอล ห่างจากนี่ไม่นานมาก แล้วพระเอกก็บอกว่าโอเคงั้นไปที่นั่นกัน พระเอกก็ได้คิดว่าถ้าหากเราวิ่งจากที่นั่น แล้วไปที่ที่มิซึฮะบอก น่าจะห่างจากที่นี่ไม่นาน เราไปสักสิบนาที แล้วกลับมาชิกิก็น่าจะไม่สงสัยนะ แล้วพระเอกก็ได้ขอตัวออกไปข้างนอก แล้วก็บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้รีบวิ่งไปหามิซึฮะ แต่ในระหว่างนั้นมีผู้หญิงปริศนาแอบอยู่และเห็นพระเอก แล้วก็ได้โทรหาชิกิ แต่ดูรู้สึกเหมือนว่าผู้หญิงปริศนานั้นจะรู้จักกับชิกิ แล้วก็โทรมาหาชิกิ ชิกิก็ได้รับสาย แล้วเขาก็บอกว่า ฮัลโหล ทำได้ดีมากเลยนะ และอีกอย่างของมูนไลท์นั่นคืออะไร และทางชิกิก็บอกว่าขอโทษทีฉันพลาดเอง มันเลี่ยงไม่ได้นะที่ว่าโซสุเกะจะซ่อนอะไรไว้อยู่อีก แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เขาอยู่นี่ไม่นาน ชิกิก็ได้คิดว่าฉันจะต้องรู้ให้ได้เลยว่าเธอวางอะไรไว้กันแน่ หญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก ชิกิก็ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาที่เป็นโทรศัพท์ของพระเอกที่ตกไป แล้วก็ได้ทักข้อความหา Tsubasa-Chan เริ่มเรื่องมาพระเอกก็ได้เดินไปที่เขตที่เป็นตึกสองของเขตมุโคสกิ และพระเอกก็บอกว่าห้องนี้สินะ พระเอกก็ได้คิดว่าเราไม่ได้กลับมาห้องนี้เลยตั้งแต่ที่มูไลแนะนำโคคุโชให้เรารู้จัก เราคิดว่าเธอน่าจะเป็นมิตรซะอีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนั้นที่โคคุโชพูดว่าฉันรู้จักนาย บางทีเธออาจจะใบ้อะไรบางอย่างก็ได้ ก็พอจะเป็นไปได้อีก ก่อนจะเกิดคดีนี้ขึ้น เราอาจจะเกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จักงั้นหรอ เฮ้ย ไม่เข้าใจเลยฮะ และต่อมามิซึฮะก็ได้เดินเข้ามาข้างหลังพระเอก แล้วก็ได้เรียกพระเอก โซซุเกะคุง ขอบคุณนะที่นายมา พระเอกก็บอกว่ามิซึฮะ เธอมารอฉันงั้นหรอ มิซึฮะก็บอกว่า ฉันต้องทำให้แน่ใจว่านายไม่ถูกตามมาน่ะ เพราะฉันไม่อยากให้คนอื่นได้ยินสิ่งที่ฉันกำลังพูด พระเอกก็ได้รีบถามว่า เธอเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ มิซึฮะก็บอกว่าฉันไม่ใช่ทั้งมิตรและศัตรู ฉันแค่เป็นเพื่อนของคุคุโช แต่พวกเราต้องการนายเพื่อแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ พระเอกก็บอกว่าเข้าใจแล้วล่ะ ฉันจะรับฟังละกัน มิซึฮะก็ได้บอกว่างั้นไปที่อื่นกันดีกว่า ตามฉันมา ในระหว่างนั้นที่เดินอยู่ มิซึฮะก็พูดว่ามูไรคุงเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง พระเอกก็บอกว่าหมอยังบอกว่าอยู่ในเขตอันตรายนะมิซึฮะก็บอกว่างั้นเหรอเรื่องที่เกิดขึ้นกับมูไรอาจจะเป็นความผิดของฉันก็ได้นะ จริงๆแล้วฉัน ต้องรอมูไรให้มาแทนก่อนที่จะไปนะพระเอกก็ตกใจแล้วก็ถามว่าทำหน้าที่แทนนั่นเหรอเธอมีความสำคัญอะไรกับมูไรกันแน่ มิซึฮะก็บอกว่าพวกเราร่วมมือกัน มูไรคุงร่วมมือกับพวกเราในหน้าที่หนึ่งนะ โดยงานที่ให้คือให้หาหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก แล้วพระเอกก็บอกว่าแล้วงานของมูไรล่ะมิซึฮะก็บอกว่านายถามเขาเองน่าจะดีกว่านะ หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นแล้วแล้วก็พูดต่อว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่า พระเอกก็บอกว่ามิซึฮะจังขอร้องล่ะช่วยบอกฉันที่เถอะ Tsubasa-Chan เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้กันแน่เธอรู้อะไรกันแน่ มิซึฮะก็บอกว่านายยังจำนี่ได้ใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าซองเอกสารจากตู้ของมูไรนี่มิซึฮะก็บอกต่อว่าในเอกสารนี้มีรายงานของมูไรอยู่ มันเป็นเบาะแสเดียวที่สำคัญมากๆเลยเกี่ยวกับหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก พระเอกก็บอกว่าว่าไงนะมูไรทำรายงานเกี่ยวกับเธองั้นเหรอ มิซึฮะก็บอกอีกว่าจริงๆแล้วมูไรคุงควรจะเอาไอ้เจ้านี่มาส่งต่อมือฉัน แต่มูไรคุงก็โดนเล่นงานซะก่อนเพราะงั้นก็เลยอยู่แต่ในตู้ล็อกเกอร์ แล้วก็ไปเอาไม่ได้ด้วยแต่ก็ขอบคุณนายนะที่ออกมาจากโรงพยาบาลฉันเลยได้มันมาโดยชิกิไม่สงสัยเลย พระเอกก็บอกว่านี่เธอตามฉันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอมิซึฮะก็บอกว่ามูไรคุงคงไม่ได้ทำงานกับพวกเราแค่คนเดียวแต่ฉัน บอกชื่อให้ไม่ได้นะพระเอกก็บอกว่างั้นไม่ถามมากแล้วกัน แล้วข้างในมันคืออะไรกันแน่ มิซึฮะก็บอกว่านี่และในรูปนั้นก็มีรูปของหญิงสาวทั้งหมดหกคนแล้วก็ตามด้วยเลข พระเอกก็บอกว่านี่มันรายชื่อนักศึกษานี่แล้วตัวเลขพวกนี้มันคืออะไรกัน เหมือนมันไม่ใช่เลขประจำตัวด้วย มิซึฮะก็บอกว่าเลขพวกนี้มันคือเลขนักศึกษาพิเศษนะ พระเอกก็งงนักศึกษาพิเศษอะไรงั้นหรอ มิซึฮะก็บอกต่อว่า ใช่ ทุกคนที่อยู่ในนั้นเข้ามาเรียนด้วยเงื่อนไขพิเศษ โคคุโชก็ด้วย พระเอกก็บอกว่าเงื่อนไขพิเศษหมายถึงอะไรกันแน่ เกี่ยวข้องอะไรกับหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จักหรือเปล่า มิซึฮะก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องหรอก แต่ฉันกับโคคุโชก็อาจจะเกี่ยวอยู่นะ เป้าหมายของพวกเราคือลากคนบงการเรื่องของหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จักพระเอกก็ตกใจเข้าไปอีกคนบงการงั้นเหรอมิซึฮะก็บอกว่าแต่ก่อนที่จะอธิบายถึงเรื่องนั้นฉันต้องบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วก่อน โคคุโช เราไม่เคยลืมเรื่องนั้นเลยเด็ดขาด แล้วก็ตัดกลับมาในอดีต ตอนที่กำลังเกิดไฟไหม้ขึ้น แล้วทางโคคุโชก็ได้ร้องไห้แล้วก็ได้เรียกพี่ของเขา จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่สิบเจ็ดถ้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าหากผมว่างแล้วผมจะรีบกลับมาตัดต่อให้เลยนะครับขอบคุณครับ